Beauty Expert.
กลับเข้าสู่ Beauty Expert นะคะเรียนพูดไปแล้วนะคะเมื่อช่วงที่ว่าเราจะมาพูดคุยกันว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะทำให้คนนั้นสูง นะคะ บอกก่อนเลยนะคะค่านิยมเนี่ยนะคะของคนในปัจจุบันนี้ไม่นานมาแล้วเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าต้องสูงเอาไว้มันถึงจะดีมันทำให้ดูแบบมีความรู้สึกว่าสง่างามและดูดีแต่สมัยก่อนเนี่ยสูงแล้วดูแปลกนะคะเดี๋ยวนี้ต้องสูงเอาไว้แล้วมันทำให้ บุคลิกดีด้วยทำให้มีอาชีพการงานซึ่งเดี๋ยวนี้ก็นิยมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเป็นนางแบบนายแบบนะหรือไม่ ในเรื่องของการเป็นอาชีพแอร์โฮสเตสอย่างนี้เป็นต้นแต่สิ่งสำคัญจริงๆแล้วเนี่ยเวลาสูงเนี่ยมันดูดีจริงๆเลยนะคะทุกคนก็เลยอยากที่จะมีบุคลิกที่ดี เขาบอกว่ามันเป็นโปรแกรมอะไรเดี๋ยวจะต้องไปฟังกัน
ค่ะแล้ววันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับโปรแกรมเพิ่มความสูงกันนะคะซึ่งเขาบอกว่าทำได้ทุกช่วงอายุเลยทุกวัยเลยไหมคะทุกวัยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นก็ตามหรือว่าผู้ใหญ่ที่มีอายุแล้วเนี่ยนะคะก็สามารถเพิ่มความสูงได้ค่ะจะเป็นยังไงนะคะก็ต้องไปพูดกับผู้เชี่ยวชาญของเราค่ะขอต้อนรับคุณออนอนงเจริญกุลผู้ร่วมคิดโปรแกรมเพิ่มความสูงค่ะและคุณพีรพัฒน์ลิขิตรัตน์เจริญค่ะหรือว่าคุณบีที่เข้าร่วมโปรแกรมนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
เดี๋ยวคนไหนที่ร่วมโปรแกรมคนไหนที่เป็นคนทำคุณบีใช่ไหมเป็นคนทำประเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่ว่าต้องขอบอกก่อนนะฮะว่า
คุณบีนี่ค่ะค่ะ
เดียนเนี่ยเห็นพ่อแม่หลายคนนะมักจะมาถามบอกว่าคุณม้าทำยังไงดีอ่ะอยากให้ลูกสูงจังเลยอ่ะดิฉันก็บอกว่าอ้าวก็ต้องดูกรรมพันธุ์ของคุณเองก็แล้วกันนะสิมันช่วยไม่ได้นี่นาคุณเตี้ยขึ้นมาแล้วจะให้ลูกคุณมาสูงเนี่ยมันก็คงจะไปเอาลูกคนอื่นมาเลี้ยงนะสิอย่างเงี้ยคงจะไม่ได้ใช่ไหมคะนั้นลูกคุณก็ต้องเหมือนกันหรือไม่ก็ไปดูปู่ย่าตายายเผื่อมีใครเขาจะมีความสูงนะก็ต้องสูงกันไปแล้วบางคนก็เหมือนกันพอโตมาแล้วนะบอกว่าแหมถ้าตัวเองสูงกว่านี้นะ
ค่ะ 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 ก็คงดี
จะแต่งตัวนะยิ่งกว่านี้อีกถ้ามัน
เออ
เตี้ยโมโห สูงแล้วมันก็ขายาวเหมือนอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะเวลาคนสูงขามันจะยาวอย่างเงี้ยทุกคนก็อยากจะเป็นอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเผอิญดิฉันเนี่ยพ่อแม่คือคุณพ่อสูงมันก็เลยได้เชื้อมา
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เข้าใจไหมคะจริงๆอ่ะตอนแรกเนี่ยอายจะตายเวลาสูงอ่ะแต่สมัยนี้ไม่นั้นใครๆเนี่ยนะคะอยากไม่สูงเนี่ยพอมาอยู่ในสมัยนี้มันก็เลยอยากที่จะสูง
ค่ะ
นั้นมันเป็นโปรแกรมยังไงฮะขอถามนิดนึง
เป็นโปรแกรมยังไงเหรอคะ
มันเป็นยังไงฮะมันถึงสามารถจะทำให้สูงได้ดิฉันมีแต่ว่าผ่าตัดทำให้สูงได้กินยาทำให้มันสูงได้แต่อันนี้มันคืออะไร
อืม โปรแกรมของเราตรงนี้นะคะก็จะใช้ลักษณะของการให้สารอาหารที่คุณภาพค่อนข้างสูง
ค่ะ
อืม
นะคะควบคู่กับการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะคะแล้วก็การออกกำลังกายแบบ stretch หรือการโยคะที่คุณมาชอบใช้อยู่นะคะ
แค่
อืม
ร่วมกัน
นี้เองเหรอ
แค่นี้ค่ะง่ายมาก
แค่นี้เองเหรอ
ง่ายไหมคะ
ฟังดูเหมือนง่าย
เออ
ได้ไหม
ฟังแล้วดูง่ายมาก
เนอะฟังดูง่ายมากๆเลยอ่ะแค่นี้เองหรือ แต่ว่าใครจะทำได้ล่ะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
เออมันขึ้นอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> มันต้องแบบมีวินัย
ใครจะทำได้ดิฉันมีขายวินัยบอกตั้งแต่เมื่อวานใครจะมาซื้อเชิญนะมีขายค่ะเรื่องวินัยเนี่ย
ค่ะ
นะอ่ะ
แต่เมื่อที่พี่มาพูดเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเรื่องของกรรมพันธุ์ใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าคุณจะสูงได้เนี่ยก็ต่อเมื่อที่ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าปู่ย่าตายายคุณสูงถูกไหมคะ เรื่องที่เราได้ยินมาบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมีข้อมูลเท็จจริงแค่ไหนยังไงคะ
จริงๆอยู่นะคะว่ากรรมพันธุ์เป็นส่วนหนึ่งของความสูงแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทุกอย่าง
ค่ะ
นะคะถ้าคุณสังเกตง่ายๆจะมีอย่างที่เป็นบ้านคุณมาก็คือคุณพ่อสูงใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีบางบ้านเหมือนกันที่
ฮะใช่
คุณพ่อคุณแม่เตี้ยแต่ทำไมลูกสูง
ค่ะ
ลูกสูงใช่
อืม
ใช่ไหมคะ
ถูกมี
แล้วก็มีตรงข้ามด้วย
อ่า
คุณพ่อคุณแม่สูงทำไมลูกเตี้ยกว่า
มีที่บ้านดิฉันเนี่ยพอฉันสูงทุกคนเตี้ยหมด
ค่ะ อุ้ย
จริงๆ
จริงเหรอคะ
เออไม่เข้าใจเหมือนกันพระเจ้าจะให้ฉันมาสวยอ่ะ
นะคะ
<laughs> ค่ะอ่าต่อ
ตรงนี้เนี่ยต้องเรียนให้ทราบเลยว่าไม่ใช่พันธุกรรมอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับอันดับแรกนะคะสารอาหารที่คุณได้มาตั้งแต่เด็กการนอนหลับพักผ่อน
อืม
อืม
สังเกตเลยนะคะว่าคนเมื่อก่อนนอนหลับได้เยอะ
ค่ะ
อืม
คุณม้าหลับได้ดีไหมคะเมื่อก่อน
มากดิฉันหลับดี่มากมากเลยจนทุกคนตกใจอ่ะ
ใช ใช่ค่ะ
เออหลับง่ายแล้วหลับได้ลึก ค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วก็การออกกำลังกาย
ค่ะ
ปัจจัยพวกนี้ค่ะกระตุ้นโกรทฮอร์โมนตั้งแต่วัยเด็กของคุณ
อืม
นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ทั้งหมด
อืมอืม
ค่ะ
นะคะ
อืมอืม
การนอนหลับการพักผ่อนคู่กับสารอาหารที่ดีจะทำให้คุณสูงขึ้นได้ โดยไม่เกี่ยงกรรมพันธุ์สังเกตสิคะคนญี่ปุ่นสมัยก่อน
อืม
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
40-50 ปีก่อนเตี้ย
อืม
ค่ะ
ปัจจุบัน หลังจากที่แพ้สงครามโลก
อืม
เขากลับมาดูแลโภชนาการในบ้านของเขาได้ดีขึ้น
เออใช่
ทานอาหารได้ดีขึ้น
อืม
ทุกวันนี้คนญี่ปุ่นสูงไหมคะ
สูง
อืม
สูงมาก
ขึ้นนะสูงขึ้นเออ
มากมากมากเป็นนางแบบก็มีเยอะแยะเต็มไปห่
ใช
ใช่
มดเลยไปญี่ปุ่นหมด
170 180เป็นธรรมดาคือเขาเทียบเท่ากับคนฝรั่งไปแล้ว
ใช่ อืม
นั่นคือ ปัจเจนเลยค่ะว่าไม่ใช่ว่าคนเอเชียสูงไม่ได้นะคะ
อืม
แค่เราต้องดูแลให้มากขึ้นแค่นั้นเอง
อืม
อืม
และการดูแลอย่างนี้เนี่ยเราต้องดูแลตั้งแต่แบบว่าลูกคลอดออกมาเลยไหมหรือว่าเราดูแลหลังจากนั้นได้
ก็ อย่างที่บอกนะคะว่าโปรแกรมของเราอะค่ะเพิ่มความสูงได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ที่หยุดสูงไปแล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืมอืม
เรามักจะนึกกันว่าความสูงขึ้นอยู่กับกระดูกแข็งใช่ไหมคะเมื่อกระดูกแข็งคุณปิดคุณหมดโอกาสสูงละ
อืม
เออใช่
ค่ะ
แต่ความจริงเนี่ย เราจะสูงได้ขึ้นกับกระดูกอ่อนกระดูกแข็งและกล้ามเนื้อ
ฮะ
เมื่อคุณกระดูกแข็งคุณอยู่แล้วคุณก็กลับไปดูแลกระดูกอ่อนกับกล้ามเนื้อของคุณ
อ๋อเหรอ
ทำให้กระดูกอ่อนคุณหนาขึ้น นะคะร่างกายมีกระดูกอ่อนเยอะมากนะคะทำให้เขาหนาขึ้นไม่ต้องเยอะ
อืมอืม อืมอืม
แค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ช่วยกัน
ฮะฮะ
ค่ะ
นะคะก็จะทำให้เราสูงขึ้นดู
อ๋
อืม
smart ขึ้น
เออน่าสนใจเลยตอนนี้เอางี้ก่อนโปรแกรมนี้เราจะต้องทำยังไงบ้าง
อ ค่ะ
เราก็รู้แล้วว่าต้องเรื่องโภชนาการต้องเรื่องวิธีการนอนแล้วก็เรื่องของการ
อืม
stretching ตอนนี้เอาเรื่องของโภชนาการก่อน
โภชนาการนะคะโภชนาการของเราจะให้ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด
ค่ะ
นะคะก็คือว่าเป็นกรดอะมิโน L-arginine โมเลกุลเดี่ยวที่มาจากอเมริกานะคะตรงนี้เพื่อกระตุ้นให้
ค่ะ
growth hormone หลั่ง นะคะควบคู่กันไปกับการให้สารอาหารเพิ่มกระดูกอ่อนแล้วก็ดูแลกระดูกแข็งด้วยสารอาหารกลุ่มแคลเซียมที่คุณภาพสูงเช่นกัน
อืมอืม อืม ฮะ
ควบคู่ไปกับการให้สารอาหารกลุ่มโปรตีน
อืม
อืมอืม
ค่ะ
แล้วออกกำลังกายให้พอนอนหลับให้เพียงพอ
อืม
จบแล้วค่ะ
ฮะ
อืม
มันเป็นอะไรฮะไอตัวที่เราจะใส่เข้าไปเป็น
ทำอะไรง่ายๆรับประทานเข้าไป
รับประทานค่ะ
สารอาหาร เป็นการกินอาหารทั่วไปหรือว่าเป็น
เป็นอาหารเสริมค่ะ
อ๋อเป็นอาหารเสริมใช่ไหมเพื่อที่เราจะกินเข้าไปอย่างนี้อ๋อเข้าใจ
ใช่ ใช่เพราะว่าอาหารปกติของเราจะไม่เพียงพอกับการสร้างฮอร์โมนกลุ่มนี้นะคะ
ฮะฮะและตัวอาหารเสริมอันนี้เนี่ยนะฮะที่เวลาเรากินเนี่ยเราต้องกินยังไงฮะกินทุกวันกินเช้ากินเย็นกินบ่ายกินค่ำ
ค่ะ
เนื่องจากเขามี4ตัวนะคะเวลากินก็จะ
ค่ะ
vary หรือว่าปรับเปลี่ยนไปก็คือจะตัวที่กระตุ้น
อืม
growth hormone เนี่ยก็จะให้ทานก่อนนอนเพื่อเวลาคุณนอนไปแล้วอัตราการหลั่ง growth hormone ของคุณก็จะสูงขึ้นนะคะ
อืมอืม
อืม
คุณก็มีโอกาสพัฒนากระดูกของคุณได้มาก
อืม
ค่ะ
ขึ้น
อืม
นานแค่ไหนอะคะถึง เราจะเห็นว่าความสูงมันเพิ่มขึ้นนะคะ
เรารับประกันไว้ที่3เดือนยังไงก็เห็นนะคะแต่ว่าขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแต่ละคนโภชนาการตั้งแต่เด็กมาไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่
บางคนกระดูกอ่อน แข็งแรงอยู่แล้วกระดูกแข็งแรงคุณก็จะเร็วนะ
ฮะ
ค่ะ
คะ
อืมอืม
แต่บางคนที่
เดี๋ยว ฮะ
โภชนาการไม่พอนอนไม่พอตั้งแต่เด็กตรงนี้ก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่ง
ไม่ ค่ะ ก็จะมีปัญหาใช้เวลานานมากต้องมี
ใช้เวลานาน
อืม
ใช้เวลานาน
ขึ้น
นานกว่า
กว่านอนเลย
นานกว่าแต่ทุกคนสูงขึ้นนะคะเมื่อผ่านไป
ค่ะ อือหือ
อย่างเวลาอาหารเสริมที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับคนที่
ที่เข้าโปรแกรมนี้ค่ะ
ได้รับโปรแกรมกันไปแล้วนะอย่างอาหารเสริมที่เรารับประทานเข้าไปอย่างนี้นะฮะมันไปช่วยในเรื่องของการทำให้กระดูกอ่อนเนี่ยแข็งแรงมันมีผลไปทางด้านอื่นด้วยไหมเช่น ไปทำให้ ระบบร่างกายของเราเนี่ย มีเนื้อมีหนังหรืออ้วนขึ้นหรือว่าทำให้มีขนเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้บางอันมีนะ
ค่ะ
เออดิฉันเคยทราบมาก็กลัวอยู่เหมือนกัน
อืม
มีไหมฮะในส่วนของตรงนั้น
ตรงนี้นะคะต้องบอกเลยว่าอาหารเสริมทุกตัวผ่านอย.แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงอะไร
อือฮึ
นะคะถ้าจะมีผลข้างเคียงก็จะเป็นผมยาวเร็วขึ้นแล้วก็โกนหนวดให้มากขึ้นหน่อย
อันนี้ไงเนี่ยเดี๋ยวกลัวตรงเนี้ยตอนนี้ถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ยไปทำโปรแกรมนี้เนี่ย
มีขนเพิ่ม ค่ะ
ไม่ต้องไอ้ผมยาวขึ้นชอบ
ชอบอยู่แล้ว
ใช่
แต่ไอ้หนวดขึ้นนี่มันคงไม่
นั่นน่ะสิไม่
หนูขึ้นจะ
ชอบ
ปรารถนานะ
เจอในผู้ชายค่ะ
อ๋อแล้วแต่ฮอร์โมน
ใช่ แล้วแต่ฮอร์โมนเป็นหลักค่ะฮอร์โมนเพศเราไม่ยุ่งเรายุ่งแต่
แล้วแต่ฮอร์โมน อ๋อ
ค่ะ
growth hormone
โอเคใช่เนี่ยจะกลัวๆอยู่ตรงนี้หรือไม่ขนเขินแขนขาขึ้นอย่างนี้ก็ไม่เอานะ
อ๋อโอเค ยาวหมดเลย ไม่เอาน่ากลัวค่ะ
ไม่เอานะใช่ไหมคะนี่เราก็จะกลัวอ้วนมาละอ้วนมา
ไม่อ้วนเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวกันเลย
ไปยุ่งแต่ growth hormone อย่างเดียวไม่ไปยุ่งในเรื่องของ
ใช่
ต่อมไขมันหรืออะไรอย่างนี้ไม่มีนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวเลยค่ะเพราะว่าโปรตีนตรงนี้จะช่วยในการกระชับกล้ามเนื้อให้มากขึ้นด้วยซ้ำ
ฮะ อื
นะคะ
ค่ะ
นี่คือสาเหตุที่ให้โปรตีนด้วย
มโอเค
ค่ะ
อืมอ่ะมาพูดคุยกับผู้ที่